คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลวันนี้แล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งมีนาหกสี่ก็มาถึงแล้วนะครับและล่าสุดครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเลขเด็ดแมงปอปีกบางล่าสุดเพจดังแมงปอปีกบางได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับตัวเลขงวดหนึ่งมีนาคมหกสี่เราไปดูกันครับว่าจะมีตัวเลขอะไรกันบ้างครับ ล่าสุดเพจแมงปอปีกบางได้โพสต์ข้อความบอกว่าสวัสดีเช้าวันหวยออกครับวันนี้เลขเด่นน่าลุ้นมีชุดเป็นชุดสามตัวครับท่านผู้ชมไปชมกันชัดๆเลยนะครับ มากันแล้วครับสวัสดีเช้าวันหวยออกครับวันนี้เลขเด่นน่าลุ้นมีชุดหกสองเก้า ห้าหนึ่งแปด เจ็ดสี่ศูนย์ และชุดสองตัวสองศูนย์ เก้าหก หนึ่งแปด สี่ศูนย์ สองเก้าขอให้โชคดีครับเพจดังแมงปอปีกบางครับมาบอกชุดสามตัวชุดสองตัวโค้งสุดท้ายวันหวยออกหนึ่งมีนาคมหกสี่ครับขอบคุณแมงปอปีกบางครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันนี้เลยครับหนึ่งมีนาคมหกสี่ไปกับเลขแมงปอปีกบางทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ